สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ วันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 14 ตุลาคม 2564 มาแบ่งปันนะคะสำหรับชุด 2 ตัวบนล่างแล้วก็ 3 ตัวนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนไปรับชมเราก็จะมาดูผลสรุปอีกรอบนึงเนาะ น้องหวึงก็ได้สรุปไปแล้วเนาะรอบนึง รอบนี้จะให้ตัวใหม่ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับชุด 2 ตัวบนล่างเนาะ มาดูผลกันนะคะ พี่น้องจ๋า ผลที่ออกก็คือ 6 9 5 3 3 9 นะคะ พี่น้องจ๋า ดูตารางกำลังวันกันนะคะ 6 มานะคะ พี่น้องจ๋า 9 มานะคะ 5 ไม่มีเนาะ 3 มานะคะ พี่น้องจ๋า ไม่มีเฉพาะ 5 เนาะ เพราะว่า 3 มี 2 ตัวนะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะน้องหวึงก็หลุดไปนะคะ 69 นี้เข้าตารางกำลังวันนะคะ พี่น้องจ๋า เข้าตารางนะคะ แล้วก็ 39 ก็เข้าตารางนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ยินดีกับพี่ๆที่จับในตารางกำลังวันเนาะ ส่วนมากก็ตารางก็เข้านะคะ พี่น้องจ๋า ให้ 8 ตัวเข้า 6 ตัวก็มาแล้วเนาะ พี่น้องจ๋า ยังไงเราก็ฝากตามต่อกันของวันที่ 14 ด้วยนะคะ วันที่ 14 ตุลาคม 2564 นะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางนะคะ พี่น้องจ๋า ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ ปะปนกันไปนะคะ เพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตร แล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับ เดี๋ยวนะพี่น้องจ๋า สำหรับตารางกำลังวันเนาะ ก็จะมาดูกันนะคะว่ามี 1 7 2 9 4 6 แล้วก็ 50 นะคะ พี่น้องจ๋า ตารางนี้เข้า 6 ตัวก็มาแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าใครชื่นชอบในตารางก็สามารถจับในตารางกำลังวันได้นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นประมาณ 4 ตัว 5 ตัวนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นก็คือ 9 นะคะ ตัววิ่งรูดนะคะ พี่น้องจ๋า มี 4 มี 0 มี 5 นะคะ ใครชอบตัวไหนนำไปวิ่งไปรูดได้นะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับตัวที่เจาะเนาะ ก็จะมี 90 นะคะ 91 92 97 40 20อย่าลืมนะคะ ท่านไหนที่ไม่ชอบตัวที่น้องหวึงจับคู่ให้นะคะพี่น้องจ๋าสามารถจับในตารางกำลังวันได้นะคะ บางทีน้องหวึงก็ ให้ตารางกำลังวันมาเข้าหมดนะคะเข้าหลายคู่นะพี่น้องจ๋าแต่ว่าตัวน้องหวึงเองอ่ะบางทีก็จับไม่เข้าเนาะถ้าจับออกมาทุกตัวก็จะ หลายตัวเกินไปเนาะพี่น้องจ๋า ก็ตามตัวที่ชอบนะคะ ถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชุดกันนะคะพี่น้องจ๋า อันนี้ชุดกัน แล้วก็จะมี3ตัวให้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋า รอบนี้ก็ขอให้มาอีกนะคะ สำหรับชุดกันนะคะพี่น้องจ๋า มี60 74 52 17แล้วก็75นะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวค่อยมาดูตัวที่น้องหวึงชอบกันเนาะเดี๋ยวเราไปดู ชุด3ตัวกันก่อนนะคะพี่น้องจ๋ารอบนี้น้องหวึงก็ลงให้ก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยว วันที่14จะ ไปฉีดยาอีกนะคะพี่น้องจ๋าเข็มที่2นะคะ แบบว่ากลับมาแล้วกลัวให้แนวทางไม่ทันนะคะพี่น้องจ๋าแบบว่า กลัวไข้เนาะขนาดเข็มแรกก็ยังทั้งไข้ทั้งเวียนหัวเลยนะคะพี่น้องจ๋า ก็กลัวพี่ๆ FC รอแนวทางนะคะ อันนี้คือชุด3ตัวนะคะพี่น้องจ๋าคือจะมี7 4 1เนาะ9 5 2นะคะแล้วก็309นะคะ ถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามเด้อพี่น้องจ๋า ถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ มาดูตัวที่น้องหวึงชอบนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับตัวที่ชื่นชอบนะคะก็คือ90 92 40 41 อันนี้คือน้องหวึงชอบส่วนตัวนะคะ พี่น้องจ๋า หรือพี่ๆชอบตัวไหนก็สามารถเลือกดูได้นะคะ ถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามเนาะไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เด้อค่ะเด้อ52 74 นะคะ อันนี้ก็คือมาดู สถิติของเดือนนี้นะคะ พี่น้องจ๋าน้องหวึงก็จดไปด้วยเนาะของแต่ละเดือนนะคะ มาดู เดือนนี้ก็เพิ่งออกไป3งวดเนาะ วันที่14นี้ก็จะเป็นงวดที่4เนาะพี่น้องจ๋า วันที่4น้องหวึงก็เข้าตัวกลับเนาะออก38น้องหวึงมี83วันที่7ก็เข้าล่างของ6ตัวนะคะ21ตรงๆนะคะ วันที่11เนาะ ก็เข้า69แล้วก็39เข้าในตารางนะคะอันนี้แต่ว่าตัวเจาะน้องหวึงหลุดไปนะคะพี่น้องจ๋า เรารอลุ้นกันว่า ของวันที่14จะ มาหรือเปล่าเนาะพี่น้องจ๋าก็ฝากด้วยนะคะฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋า ถ้าใครชื่นชอบสำหรับสูตรชุด2ตัวบนล่างก็จดได้แคปได้นะคะพี่น้องจ๋านำไปพิจารณาดูก่อนเนาะผิดถูกไม่ว่ากันนะคะพี่น้องจ๋าผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อน้องหวึงพูดอะไรผิดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ทุกๆท่านด้วยนะคะ มักตัวใดก็ตามตัวนั่นเนาะพี่น้องจ๋ามีตัวที่ชอบแล้วก็อย่าลืมไปกลับนะคะ ก่อนออกไปน้องหวึงก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะพี่น้องจ๋า ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพี่น้องจ๋าโชคดีทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ